สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ป้านกจะมาเล่านิทานให้หนูฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้านกเลือกนิทานอีสปเรื่อง หนูเมืองและหนูชนบทนะลูก จากเว็บนิทานสตอรี่นะคะ เว็บที่รวบรวม นิทานเรื่องสั้นแล้วก็มีภาพประกอบให้เราดูด้วยนะคะนะเรื่องหนูเมืองและหนูชนบท ดูภาพสิลูก โอ้โห เป็นหนูสองตัว อืมนี่หนูแต่งตัวเหมือนหนูในเมืองเลย แล้วก็ มีรูปภาพที่มันอยู่ในชนบท ดูสิคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะ เรามาดูกันนะลูกนะ อืมนิทานอีสปเรื่องหนูเมืองและหนูชนบท หนูนาตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในชนบท มันชอบกินผลไม้ มันอยู่อย่างมีความสุข วันหนึ่ง ญาติของหนูนามาเยี่ยมจากในเมือง หนูนารวบรวมผลไม้มากมายไว้ให้หนูบ้านกิน แต่หนูบ้านไม่ชอบกินผลไม้ หนูบ้านบอกว่า อาหารพวกนี้น่าเบื่อเหลือเกิน เธอเข้าไปในเมืองกับฉันเถอะ ชีวิตในเมืองสนุกสนานกว่าที่นี่มากนัก ดังนั้น หนูนาจึงติดตามญาติของมันเข้าไปในเมือง พวกมันเดินทางมาถึงบ้านใหญ่หลังหนึ่ง พวกมันมุดลอดใต้ประตูหลังบ้านเข้าไปในบ้าน หนูบ้านพาหนูนาเข้ามาในห้องรับประทานอาหาร บนโต๊ะอาหารมีอาหารวางอยู่มากมาย พวกมันเริ่มกินอาหารเป็นการใหญ่ หนูนารู้สึกมีความสุข มันพูดว่า อ๋อ อาหารพวกนี้ช่างอร่อยเหลือเกิน ทันใดนั้น มีเสียงบางอย่างดังแว่วเข้ามา หนูทั้งสองวิ่งไปหลบซ่อนอยู่หลังกองอาหาร หนูบ้านบอกหนูนาว่า อยู่เฉยๆไว้นะ หนูนารู้สึกกลัวมาก แมวตัวหนึ่งเดินเข้ามาในห้องอาหาร มันหันไปมองรอบๆห้อง แมวตัวนั้นกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะอาหาร หนูบ้านร้องว่า วิ่งหนีเร็ว หนูทั้งสองวิ่งเข้าไปในรูหนู หนูนาพูดกับหนูบ้านว่า ลาก่อนนะยาที่รัก เจ้าหนูนาเอ่ย เฮ้ยทำไมรีบกลับนักล่ะ เจ้าหนูนาตอบว่า ข้ายอมกินถั่วในความสงบดีกว่ากินเค้กในความหวาดกลัวแบบนี้ข้าขอกลับไปใช้ชีวิตที่ท้องทุ่งอย่างเดิมดีกว่า จบแล้วลูกดูสิคะ โอ้หนูบ้านยืนโบกมือให้หนูนา หนูนาวิ่งออกไปไกลเลยเห็นไหมคะลูก โอ้โหโบกมืออย่างมีความสุขไหมคะเนี่ยป้านกขยายให้ดู โอ้ดูสิคะลูก อื นิทานเรื่องนี้สอนอะไรให้เราบ้างคะลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มีชีวิตสงบสุขปลอดภัย ดีกว่าสุขสบาย แต่ต้องหวาดหวั่นเต็มไปด้วยอันตราย อืม เป็นลูกจะเลือกอยู่ในชนบทที่ปลอดภัยหรือว่าอยู่ในเมืองที่อันตรายคะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็โลกก็เปลี่ยนไปนะคะลูก เราอยู่ในเมืองแต่ว่าเราก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยในเมืองได้นะคะ หนูๆคนไหนที่อยู่ในเมืองก็ ดูแลความปลอดภัยของตัวเองนะลูกนะ อย่าออกไปไหนคนเดียวนะคะ ไปไหนก็ไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ <laughs> อยู่บ้านก็ล็อกประตูให้ดีนะคะ อย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้านะคะลูก ใครที่อยู่ในชนบทที่อากาศดี มีสภาพแวดล้อมที่ น่าสนุกน่าวิ่งเล่น หนูก็วิ่งเล่นให้มีความสุขนะลูกนะ <laughs> โอ้วันนี้ป้านกก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ฟังนิทานที่ป้านกเล่าให้ฟังนะคะลูก ไว้ค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบาย